สวัสดีครับ ผม josave TV อยู่เกม Rainbow Six part ที่ 38 กันแล้วมาแล้วรับชมกันเลย โอเคครับ เอ้ย ไม่ใช่แม่ลิ้นจะรัวไปไหนเนี่ย โอ้โห ลิ้นรัว เราอยู่กับ ชาลีรอ ใช่แหละ ชาลีแหละ แล้วก็อ่านอย่างนี้ตลอดของเรา เป็นไงล่ะ เปิดมาก็ออกจากเกมเข้าสู่เกมแล้ว ใครวะเนี่ย เล่นตัวอะไรดี เอาตัวที่คุ้นชินดีกว่า นี่เลย กระสุนเยอะครับ ไม่จำกัด Infinity War
You need to locate the biohazard container.
โอเคครับ ครับ โอเคครับ <coughs> โอเคครับ นี่ อ้าว กดผิดชีวิตเปลี่ยน Why
Nicely done. The biohazard container has been located.
โอเค ครับ ยึดพื้นที่ออกมาเลยครับน้องหนูใจเย็น เชิบไอเชิบไอเชิบไอเชิบ ปึ๊บ กระโดดไม่ขึ้น รอเจ้าของครับ
10 seconds to go.
รอเจ้าของเข้ามาเก็บ
5 seconds before insertion.
จอดรู้ไหม
Proceed to biohazard container location.
เจาะรูไหมเอ่ยปลาโดน เสียงแปลกๆ เสียงแปลกๆครับ น่าจะมาจากด้านบน เพื่อโดนปาด แต่ โอเค ยังไม่มีคนครับ โอ้ โห
All friendlies have been eliminated.
ออกมาไวมาก อ้าว สรุป ไม่ได้เจอ ฮะ คือ บุกยากเนี่ยครับ เอ้ย บุกยากครับ บุกยากเลยเนี่ย บุกยากมาก ตอนเนี้ย เล่นตัวนี้แหละ ตัวที่เราแบบซื้อตัวแรกๆ เดี๋ยวโชว์เซียนเหมือนเรียนมา ไม่อยากจะคุย ผมเนี่ย เป็นลูกศิษย์เก่าของอาจารย์คงมาก่อน
Locate the biohazard container.
โอเคครับ เดี๋ยวผมใช้วิชาของอาจารย์ คงที่อยู่ที่เดิม ไม่เคยไปไหนเลย เข้าไฟได้ไหม เพิ่งรู้
Good work.
ว่าโดนกระโดดเข้า ไฟแล้วก็จะ
Biohazard container has been located.
หาย
10 seconds to go.
เพิ่งรู้จริงๆนะเนี่ย
5 seconds to insertion. Proceed to biohazard container location.
ใช่ เหรอ โดนไฟเผา โอ้โห ขอดูหน่อยมีใครอยู่หรือเปล่า ปาไปก่อน คงที่ ขอสักนิดไป กดผิด แต่กลับคืนลูก ไม่มีแล้ว กูกลัวที่ไหน เฮ้ย โดนครับ โดน หูวิ่งเลยอะ สุดยอดเลยอะ
One op 4. Secure the container. Stop securing the container. Container under threat neutralized. Op 4 neutralized.
ดีนะยิงโดน
Mission successful.
จบ ถือว่าฝ่ายบุกเราชนะ1เกมก็ถือว่าดีแล้วครับ ถ้าไม่ชนะสักเกมเนี่ยไม่ดี ฝ่ายป้องกัน ไงเขาต้องบุกมาอยู่แล้ว ตูม แล้วก็ตูม เห็นเขาเอาร่างนี้มาเราก็อยากเอา ไม่มี มีแต่หัว เอาตัวไหนดี ลองตัวนี้ดู ยังไม่เคยเล่น เอ้ย เคยนั่นแหละ แต่เล่นไม่เป็น
We need to protect the biohazard container.
โอเค เรามาอยู่
Secure the room.
ป้องกันด่านไหนวะเนี่ย
Setting up. Deploying razor wire. Camera feed up and running.
ไม่รู้สิด่าน ไหนเนี่ย
Setting the welcome mat.
ผมรู้อย่างเดียวตั้งเลย
Ready for
Op 4 drone located the biohazard container.
อยู่ไหน
10 seconds remaining. Down to 5 seconds. Op 4 has located the biohazard container.
ยิงไปเลยครับ
Prevent further access the hostiles from securing the container.
เดี๋ยว ปล่อยปล่อยปล่อย เออ อยู่ตรงนี้ โอ้โห โอ้โห กระเด็นเป็นป๊อปคอร์นเลย
Op 4, last operator standing.
แน่ๆทีมราชการได้ครับ เหลือคนเดียว แล้วก็เล่นกล้องเลย ใช่ไหม เล่นแถวนี้ครับ สุดยอด
Op 4 eliminated. Mission successful.
ชนะ3ตา เอ้ย ไม่ใช่ ชนะ2ตา ติดแล้ว เฮ้ย ทำไมปืนนี้มันนิ่งจังวะ ตอนที่เราเล่นมันไม่นิ่งเลย แปลก คะแนนตอนนี้เรา 887 ถ้าเป็นเลข8น่าจะสวยกว่านี้ เอาตัวอะไรดี บอคิวลี่ไหม ตัวแก๊สพิษก็ไม่ได้เล่นบ่อย ลองไอตัวแก๊สพิษดูแล้วกัน
We need to protect the biohazard container.
โอเค
Secure the room.
เรามาอยู่จุดนี้กันครับ จุดสภ.1 ไม่รู้คืออะไร ห้องครัว กินข้าวอะไรเรา เอ้ย ยึดพื้นที่กันนะไม่ใช่
Op 4 drone has found the biohazard container.
อะไร คิดว่าจะรอดเหรอ ช้าไป
10 seconds remaining.
ตัวเนี้ย ตะโกนดีนะ โอเค
5 seconds and counting. Op 4 drone has located the biohazard container.
โอเคครับ สิ่งที่เราควรกลัวก็คือ เรานอนตรงนี้ก็ได้ ระแวงนะเนี่ย จะมาทางไหนนะ ใต้ดิน เราจะสังหารเขาได้ไหม แพ้ ผมแพ้ครับ
One friendly operator remaining.
ผมแพ้ ผมสู้เขาแพ้ ขอโทษเพื่อน เราผิดเอง ดูครับที่ผมควรยิงสู้เขาชนะครับ
Attempting to secure the container. Mission failed. All friendlies have been neutralized.
ถ้าเขาไม่มีโล่มาบังนะ กี้ที่ผมยิงไปน่าจะเป็นไอตัวที่ผมเล่นไปไฟบุกอะ เป็นตัวที่แบบ ผมไม่ค่อยชอบครับ ถ้าเห็นแต่หัวไม่ไหว แต่บางคนก็ยิงคมนะ ยิงหัวคมมาก โผล่ไปแม่ง บังเกอร์แตก งงสิครับ ใช่ งง งงไก่ตาแตกเลยด้วย แบบ เฮ้ย เป็นไปได้ ดีแท้ไม่ใช่อ่ะ เพื่อนอยู่ด้านหลังแม่งยิงโลดเราแตก คืออะไรเพื่อน เหมือนว่าแบบเขาจะช่วยยิงไง โลดแตก หันไปมอง
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
หมดธรรมดาผมไม่ซีเรียสครับ แต่รู้สึกเซ็งหน่อยๆ แบบ โล่เรามีแค่2อันเข้าใจแค่
Op 4 drone has found the biohazard container.
มันก็เป็นของ ล้ำค่าสำหรับเราอ่ะ โอเค ของล้ำค่าเชียวนะ
Cam in position.
พวกคุณก็น่าจะเข้าใจ มั้ง
10 seconds.
น่าจะเข้าใจพอแล้วแหละ
5 seconds to insertion.
ตรงนี้หนึ่ง นี่เราก็ติดให้เพื่อนครับ
Op 4 has located the biohazard container.
วางหลอกว่าเราอยู่ตรงนู้น ที่แท้เราอยู่แค่ตรงนี้ครับ ยิงมาซะไม่เกรงใจเลย ที่เหลือถ้าเข้ามาทางนี้ก็
Visual on the target.
เดี๋ยวนี้ระเบิดแรงขนาดนี้เลยเหรอ แต่ก่อนไม่แรงนะ แต่ก่อนไม่แรง แต่ก่อนไม่แรงอ่ะ ผมพูดตรงๆเลย อ้าว ทำไมสแกนไม่ได้ ทำไมสแกนไม่ได้อะ มองทุกซอกทุกมุม ตรงนี้เพื่อนหนึ่งตัว ข้างล่างอีกหนึ่ง ตีครับ
Protect the bio.
สุดยอดไม้สอยไม่ถึง
Stop the hostiles from securing the container. Op 4, last operator standing.
เราต้องหวังพึ่งเพื่อนครับ เราอยู่ที่2ยิงได้4โอเค เหลือตัวนี้ตัวเดียว ยังไง โดดไปแล้วครับ ปุ๊บปุ๊บออกมาแล้วกระโดด ปุ๊บปุ๊บยิงครับ สุดยอด
Op 4 eliminated. Mission successful.
ยิงหิมะทำไม โอ้โห โอ้โห เห็นไหม ปกติเขาควรม่องไปนานแล้วครับ แต่กิโลเขาบังไว้ให้ ชนะอย่างอะไรอ่านไม่ทัน ผมได้ที่2มั้ง ใช่แหละครับ ที่2คะแนนอยู่ที่ 3,507 เอาละครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย